รู้ไหมครับว่าร่างกายของเราเนี่ยมีระบบรักษาความปลอดภัยที่ทรงพลังมากๆเลยนะครับ แต่ที่เจ๋งกว่านั้นคือ ระบบนี้มันมีสวิตช์นิรภัยซ่อนอยู่ เป็นความลับสำคัญที่คอยป้องกันไม่ให้กองทัพภูมิคุ้มกันของเราเองนี่แหละ หันกลับมาโจมตีร่างกายของเราซะเอง เอาละครับ ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันทีละประเด็นเลย เริ่มตั้งแต่ปัญหาใหญ่ที่ระบบภูมิคุ้มกันต้องเจอ ไปดูระบบรักษาความปลอดภัยแบบ สอง สัญญาณ แล้วก็ไปทำความรู้จักกับโมเลกุลที่เป็นผู้เล่นหลักในเกมนี้ จากนั้นไปดูว่าการแพทย์สมัยใหม่นำเรื่องนี้ไปใช้อย่างไร และสุดท้ายครับ เราจะปิดท้ายกันด้วยเรื่องราวที่เป็นอุทาหรณ์ถึงความสมดุลที่เปราะบางมากๆ ของระบบนี้ โอเค มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันเลย นั่นก็คือปัญหาโลกแตกของระบบภูมิคุ้มกัน ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันเหมือนกองทัพที่แข็งแกร่งมากๆ ที่ต้องการคำสั่งที่เป๊ะที่สุด เพราะอะไร ก็เพราะว่าในทุกๆวันเนี่ยร่างกายเราต้องเจอกับผู้บุกรุกตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียหรือไวรัส ทีนี้คำถามที่สำคัญสุดๆเลยก็คือ แล้วไอ้กองทัพภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมันรู้ได้ยังไง ว่าตอนไหนควรจะบุก และที่สำคัญยิ่งกว่าคือ ตอนไหนที่ควรจะอยู่นิ่งๆ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่ายิงพวกแกเองเอง หรือไปทำลายเซลล์ดีๆของร่างกายเรา และนี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดคำตอบมันอยู่ที่ระบบรักษาความปลอดภัยแบบ สอง สัญญาณ หรือที่เราเรียกว่า co-stimulation นึกภาพง่ายๆเลยนะ มันเหมือนระบบปล่อยจรวดนิวเคลียร์นะครับ ที่ต้องใช้กุญแจ สอง ดอก บิดพร้อมกันเป๊ะๆ ถึงจะยืนยันคำสั่งได้ ถ้ามีกุญแจแค่ดอกเดียวน่ะไม่มีทางเริ่มการโจมตีได้เด็ดขาด ถ้าจะให้พูดเป็นทางการหน่อย co-stimulation ก็คือสัญญาณที่ สอง ที่จำเป็นมาก ๆ ที่เซลล์ภูมิคุ้มกันต้องได้รับ เพื่อที่จะเปิดใช้งานการตอบสนองแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆอีกทีนะ มันคือการ confirm ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะออกรบจริงครับ โอเค เรามา zoom in เข้าไปดูกระบวนการนี้กันหน่อยสำหรับเซลล์ T หรือ T cell ที่เป็นเหมือนหน่วยรบพิเศษของเราเนี่ย การจะเปิดใช้งานต้องมี สอง step ครับ step แรกเลย สัญญาณที่ หนึ่ง ก็คือตอนที่ตัวรับบนเซลล์ T ไปเจอเข้ากับแอนติเจน หรือพูดง่ายๆว่าเป็นชิ้นส่วนของเชื้อโรค ที่ถูกเซลล์อื่นข้ามมาฟ้อง แต่แค่นั้นน่ะยังไม่พอครับ มันต้องมีสัญญาณที่ สอง ตามมา นั่นก็คือโมเลกุล co-stimulatory บนเซลล์ทั้งสองตัวต้องเข้ามาจับคู่กันเป๊ะๆ เพื่อเป็นการยืนยันว่า เฮ้ย นี่ของจริงนะศัตรูจริง ๆ นะ พอยืนยันปุ๊บ นั่นแหละครับ เซลล์ T ถึงจะเปิดใช้งานเต็มระบบ พร้อมที่จะแบ่งตัว แล้วก็นำทัพไปลุยทันที แล้วถ้าถ้าเกิดไม่มีสัญญาณที่ สอง ล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ผลลัพธ์นี่คือต่างกันคนละขั้วเลยครับ ถ้ามี co-stimulation เนี่ย เซลล์ T จะถูกกระตุ้นเต็มที่ แต่ถ้าไม่มีสัญญาณที่ สอง เซลล์ T จะเข้าสู่โหมดเมินเฉย ไม่ตอบสนอง หรือในบางกรณีก็อาจจะถึงขั้นถูกสั่งให้ทำลายตัวเองไปเลย นี่แหละครับ คือกลไกป้องกันการโจมตีมั่วซั่วที่ฉลาดสุดๆ เอาล่ะ พอเรารู้หลักการแล้ว ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับผู้เล่นหลักในกระบวนการนี้กันหน่อยดีกว่า มาดูกันชัดๆเลยว่าโมเลกุลตัวไหนกันแน่ ที่ทำหน้าที่ส่งสัญญาณไปต่อที่สำคัญขนาดนี้ มีคำอธิบายหนึ่งที่ผมว่าเห็นภาพมาก ๆ เลยครับ เขาบอกว่าโมเลกุล co-stimulatory เนี่ยทำหน้าที่เหมือนกับไฟสีแดงกระพริบที่คอยส่งสัญญาณบอกว่า เฮ้ย สิ่งที่กำลังเห็นอยู่เนี่ยมันอันตรายของจริงนะ มันคือสัญญาณเตือนภัยในระดับโมเลกุลเลยล่ะครับ ที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือระบบกุญแจ สอง ดอกนี้ ไม่ได้มีไว้สำหรับเซลล์ T อย่างเดียวนะครับ อย่างที่เห็นในตารางนี้เลย เซลล์ B ที่เป็นโรงงานผลิตแอนติบอดีก็ต้องใช้กลไกคล้าย ๆ กัน คือต้องได้รับสัญญาณ co-stimulation จากเซลล์ T ผู้ช่วยเหมือนกัน ถึงจะเปิดใช้งานได้เต็มที่ เรื่องนี้มันแสดงให้เห็นเลยนะครับว่า นี่คือหลักการพื้นฐานที่สำคัญจริง ๆ ของระบบภูมิคุ้มกันเรา พอเราเข้าใจระบบนี้อย่างลึกซึ้งแล้ว นักวิทยาศาสตร์ก็เริ่มคิดว่า เอ๊ะ งั้นเราก็น่าจะแฮ็กหรือเข้าไปปรับเปลี่ยนการทำงานของมันได้สิ ซึ่งนี่แหละครับ คือจุดที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ ในวงการแพทย์ยุคใหม่เลย เพราะมันคือการเข้าไปควบคุมระบบเพื่อใช้ในการรักษาโรคได้ เราสามารถปรับจูนสัญญาณที่ สอง นี้ได้ครับ เหมือนหมุนปุ่ม volume เลย อย่างเช่นการลดหรือหรี่สัญญาณนี้ลง เพื่อรักษาโรคที่ภูมิคุ้มกันทำงานผิดพลาดมาโจมตีตัวเอง อย่างเช่นโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์หรือใช้เพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายปฏิเสธอวัยวะที่ปลูกถ่ายเข้ามาใหม่ แต่ในทางกลับกันการไปเพิ่มหรือเร่งสัญญาณนี้มากเกินไป มันก็อาจจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่อันตรายสุดๆ ได้เหมือนกัน และนั่นก็นำเรามาสู่หัวข้อสุดท้ายครับ ความสมดุลที่เปราะบางมากๆ เรื่องราวต่อไปนี้คืออุทาหรณ์เตือนใจครั้งสำคัญของวงการแพทย์เลย เกี่ยวกับยาตัวหนึ่งที่ชื่อว่า ที จี เอ็น หนึ่งสี่หนึ่งสอง เรื่องมันมีอยู่ว่า ในการทดลองทางคลินิกครั้งหนึ่ง มีอาสาสมัครที่สุขภาพแข็งแรงดี หก คน ได้รับยาตัวใหม่ที่ถูกออกแบบมาให้เป็นสุดยอดตัวกระตุ้นสัญญาณ co-stimulation เลย แต่ผลลัพธ์กลับกลายเป็นฝันร้ายครับ เพราะภายในเวลาไม่กี่นาที อาสาสมัครทั้ง หก คนล้มป่วยลงอย่างรุนแรงและเฉียบพลัน จนการทดลองต้องหยุดลงทันที เหตุการณ์นี้มันแสดงให้โลกเห็นเลยครับว่า พลังของระบบภูมิคุ้มกันเรามันมหาศาลแค่ไหน และการไปกระตุ้นมันมากเกินไปมันอันตรายขนาดไหน เพราะฉะนั้นครับ ประเด็นสำคัญที่สุดที่อยากจะย้ำเลยก็คือ พลังของระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันมีมหาศาลจริง ๆ และระบบ สอง สัญญาณ หรือ co-stimulation นี่แหละ คือกลไกนิรภัยที่สำคัญที่สุดที่คอยควบคุมพลังนั้นให้อยู่ในจุดที่พอดี ไม่มากไป ไม่น้อยไป
การควบคุมสวิตช์แค่ตัวเดียวนี่เลยครับ อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ไขไปสู่การรักษาสารพัดโรคได้ในอนาคตเลยคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดมากๆเลยก็คือ แล้วสวิตช์ตัวต่อไปที่มนุษย์เราจะเลือกไปเปิด หรือปิดนั้น มันจะเป็นสวิตช์ตัวไหนกันแน่